ของต้องสะสมนะครับ Moto Guzzi V ไนน์ Roamer รถคันนี้ปี สองพันสิบหก จด สองพันยี่สิบเอ็ด กับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย กิโล และถ่ายของเหลวมาหมาดๆตอน หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล ไส้โช้คหน้าท่อครบๆ ตามผมมาดูครับ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย กิโลนะครับนี่ไส้โช้คหน้ามีให้นะครับ Mantis นะครับ แล้วก็ชิวหน้าสวยๆเลย กระจกปลายแฮนด์ ซี อาร์ จี นะครับนี่ตัวเครื่องใสๆ ใหม่ๆ เนียนๆ นะครับนี่ crash บง crash bar มีให้ตัวเครื่องมีหัวที่ Moto Guzzi ด้วยอย่างหล่อ นี่ วี ไนน์ Bobber Moto Guzzi ท่อ Mivv นะครับ มีมาให้ ยางใหม่ๆ ใสๆ เลย Pirelli เอ็ม ที หกสิบ อาร์ เอส ขนยังมีอยู่เลยนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังในของ Rizoma ของแต่งหมดเลยนะครับ ของดีทั้งคันนี่กระเป๋ามีให้ครบๆ จบๆ พร้อม rack ตรงรุ่นนะครับนี่แล้วก็ได้แฮนด์อ้วนๆด้วยขับขี่สะดวกสบายสำหรับใครที่สนใจ เดี๋ยวก่อนฟังเสียงกันก่อนนะครับ ไปมาฟังเสียงกันหน่อย โอ้โหเออ